เอาจะมาเข้าคนวันศุกร์เนาะในที่ยี่สิบสองหาที่ยี่สิบแปดปีสองพันยี่สิบสี่ของเดือนที่หนึ่งจะเป็นแนวใดเนาะอันนี้คือกองไพ่ยิปซีของแม่ขวัญเนาะที่ว่าการทำนายเนาะอ่ะขอคนวันศุกร์ผู้ใดเกิดวันศุกร์พิมพ์วันศุกร์เข้ามาให้ในเด้อ อ่ะคนวันศุกร์เนาะไพ่ใบทำอิฐมาบอกว่าหกดาบเนาะในช่วงเวลานี้เนาะเพิ่นว่าคนวันศุกร์เนาะสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่ตัวเฮ็ดตัวเองเฮ็ดผ่านมาเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันศุกร์นี่มีความลังเลมีความรอคอยเนาะเพิ่นว่าการรอคอยของเพิ่นจะเกิดมาเกิดผลจะมีความสำเร็จเด้อเพิ่นว่าเออธุรกิจการค้าการขายที่ลงมือทำอยู่เนาะจะมีผู้ประคับประคองหรือคนในครอบครัวช่วยเหลือประคับประคองเฮ็ดให้ธุรกิจการเงินการงานนี่ผ่านไปด้วยดีเนาะเพิ่นว่าหกดาบเนาะจะผ่านไปด้วยคือการเวลาจะบ่งบอกว่าคนวันศุกร์นี่จะผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยความมีสติด้วยความมีปัญญาคนที่โสดเนาะเพิ่นว่าจะมีคนเขามาล่มเขามาคุยเนาะยื่นมือเขามาให้ความช่วยเหลือคนที่มีคู่แล้วยิ่งเพิ่มความเข้มแข็งยิ่งเพิ่มอ่าเขาเอิ้นอิหยังวิตามินหัวใจเนาะยิ่งเพิ่มวิตามินหัวใจให้กับคนวันศุกร์เนาะเฮ็ดให้คนวันศุกร์นี่มีอารมณ์ร่าเริงจากที่หดหู่เนาะสิ่งที่สำคัญเนาะคนวันศุกร์นี่เป็นคนที่มักใส่แนวคิดเนาะสามดาบมาบอกว่าให้ระมัดระวังเนาะสุขภาพภายในเด้อเพิ่นว่าระบบปอดเนาะระบบตับเนาะเพิ่นว่าแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดระบบเนาะคือลำไส้ใหญ่หรือว่ากระเพาะเด้อให้ไปหาแพทย์หาหมอหาหมอเนาะถ้าว่าเป็นป่วยอยู่ณเวลาปัจจุบันนี่เนาะการเงินการงานของคนวันศุกร์จะตกหล่นไปในการพบแพทย์พบหมอเด้อเพิ่นว่าแล้วถ้าหากว่า เจ้าปิ่นปัวอยู่ในสถานที่เดิมๆเนาะไผมันบอกว่าให้จะเปลี่ยนสถานที่ปิ่นปัวเด้อแล้วคนวันศุกร์จังจะดีขึ้นเนาะเพิ่นว่าคนที่มีคู่เนาะจะมีปากมีเสียงเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ก็บ่เป็นปัญหาเนาะเพิ่นว่าด้วยความบ่เข้าใจในบางเทื่อบางเวลาเนาะ ไพ่ใบที่สามมีความหายแล้วก็ต้องมีความดีเนาะราชินีเหรียญราชินีเหรียญมาบอกว่าคนวันศุกร์เนาะจะมีโชคในการเดินทางเด้อเพิ่นว่าคนวันศุกร์จะมีโชคในการเดินทางเนาะการเดินทางจะเฮ็ดให้คนวันศุกร์นี่มีโชคลาภเข้ามาเนาะจาก การเสี่ยงหรือว่าถ้าหากคนวันศุกร์ฝันเห็นอ่ากษัตริย์หรือว่าพระแม่กวนอิมหรือว่าพระแม่ทุลคาบ่หรือว่าพระแม่รัศมีพระแม่คงคาอิหยังเนาะจะเป็นสื่อเสริมดวงได้เนาะว่าการเงินในท้ายอาทิตย์นี้คนวันศุกร์จะมีโศกเข้ามาเนาะเพราะว่าท้ายอาทิตย์จะมีโศกเข้ามาเพราะว่าหยังเพราะว่าราชินีถือเหรียญคนวันศุกร์เป็นคนที่มีความระมัดระวังอ่าเตื่องหนึ่งเนาะในการใส่จ่ายเงินคำและจะได้เฮ็ดธุรกิจใหม่ๆเนาะจะมีผลกำไรดีเนาะในช่วงเริ่มต้นถ้าว่าคนวันศุกร์กำลังเริ่มเฮ็ดธุรกิจอยู่เนาะให้คอยเฮ็ดคอยทำอย่าฝ่าลงทุนจนเกินไปให้เห็นด้วยตาของตัวเองต้องได้สัมผัสด้วยตัวของตัวเองเด้อแล้วจังคอยลงมือวางเฮ็ดเนาะเพิ่นบอกว่าเนาะคนวันศุกร์เนาะ ແລ້ວໄพ่ສະຫຼຸບຂອງຄົນວັນສຸກໃນທ້າຍອາທິດນີ້ຈະເປັນແນວໃດ ເພິ່ນວ່າ ໂອ້ ເພິ່ນວ່າສະຖານທີ່ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເນາະ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ລາບເດີ ເພິ່ນວ່າສີ່ໄມ້ມາບອກວ່າສະຖານທີ່ເຮືອນຊານໃຫ້ໂຊກໃຫ້ລາບເນາະ ໃຫ້ໃຫ້ຄວາມສຸກ ໃຫ້ຄວາມອ່າຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງເນາະ ພະພູມເຈົ້າທີ່ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານ ຖືວ່າມີຄວາມເຂັ້ມແຂງເມດຕາເອື້ອເກື້ອໃຫ້ແກ່ຄົນເກີດວັນສຸກເນາະ ເພາະວ່າຖ້າວ່າຄົນວັນສຸກໝັ່ນໄຫວ້ພະສູດມົນເນາະ ແຜ່ບຸນກຸສົນໃຫ້ແກ່ເຈົ້າກຳນາຍເວນ ໃຫ້ແກ່ສິ່ງສັກສິດ ຂອບໃຈສິ່ງສັກສິດ ຂອບໃຈທຸກຢ່າງທີ່ເຂົ້າມາໃນຊີວິດຂອງຄົນວັນສຸກ ຄົນວັນສຸກຈະເປັນຄົນທີ່ໂຊກດີເນາະ ເພິ່ນວ່າຄົນວັນສຸກນີ້ທ້າຍອາທິດນີ້ຈະມີດວງລາບລອຍຈາກພະພູມເຈົ້າທີ່ ຈາກເທວະດາຜູ້ຮັກສາ ຈາກສິ່ງສັກສິດທີ່ບູຊາເດີ ເພິ່ນວ່າການເງິນການງານກໍຈະມີການໄຫຼວຽນດີເນາະ ວ່າຄົນທີ່ເປັນໂສດກໍຈະໄດ້ພົບຮັກ ຫຼືອາດຈະໄດ້ສະຫຼະໂສດເນາະ ເຂົ້າງານພິທີວິວາກໍເປັນໄດ້ເດີ ເພິ່ນວ່າວ່າຄົນທີ່ມີຄູ່ແລ້ວເນາະ ຍິ່ງມີຄວາມຮັກຄວາມເພີ່ມພູນເຂົ້າໃນການເບິ່ງແຍງເກື້ອກູນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ຈະເປັນຄອບຄົວທີ່ມີຄວາມອຸດົມສົມບູນແບບເນາະ ຄ້າຂາຍເລັກໆນ້ອຍໆກໍຈະສ້າງທຶນສ້າງກຳໄລໃຫ້ແກ່ຄົນວັນສຸກໄດ້ເນາະ ຖືວ່າຄົນວັນສຸກມີຄວາມສຸກດີແຮງເນາະ ຊື່ຊື່ອ່າເລກໜ້າໄพ่ຂອງຄົນວັນສຸກເນາະ ຈະມີເລກຫົກ ມີເລກສາມ ແລະມີເລກເກົ້າເນາະ ຄົນວັນສຸກຈື່ເด้อ ເລກຫົກ ເລກສາມ ເລກເກົ້າເນາະ ເລກຄົນວັນສຸກເນາະ ອັນນີ້ຄືໄพ่ຂອງຄົນວັນສຸກເด้อທຸກຄົນເด้อ ອ່ະ ຂໍໃຫ້ໂຊກດີເນາະ ເຮງໆ ປັງໆ ໝານໆ.